มาแล้ว
เฮ้ย
หล่อจัด
เอ้ยนี่มันซีรีส์เรื่องอะไรครับเนี่ย
The Renovation บีที
ต้องขอขอบพระคุณนะครับรถไฟฟ้าสายสีแดงด้วยนะครับกาดนัดจตุจักรอินดี้
วีนะครับ
อ่า ได้ยินน้องบอกว่าอยากได้กางเกงช้าง
อุ้ยว่าพี่กอฟน่าจะชอบ
เฮ้ยมันน่ารักมากเลยอยากใส่อยากใส่เลยครับ
กางเกง
เอากางเกงเหรอ
ขอบคุณนะครับที่ซื้อมาให้ผม
เด้งเลย เออ หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
วันนี้อยู่ที่สถานีกลางบางซื่อนะครับนี่เออเห็น่ปะเห็นปะเห็นปะ
นี เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
เอ้าปีนี้ปีใหม่แล้วปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเราจะมี
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด vlog เป็นของตัวเองแล้วนะครับทุกคนเออส้
เย
ิ
พูดตรงนี้เลยนะครับว่าถ้าใครชอบคอนเทนต์เรานะครับก็กด
ไลค์
กด
แชร์
กด subscribe
และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
เอ อฝากฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับรายการเราชื่อ G
P
GolfPe Situationship นะครับ
Situationship ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อน
โอ้โหผม แต่
ไม่ใช่แฟนครับเอ้ยเป็นอะไรอ่ะเออเพื่อนเพื่อนวอล์กวันนี้ผมจะพาคุณไปตลาดนัดอินดี้จตุจักรครับ
อุ้ย ครับ
ตลาดนัดนี่เรียกภาษาเหนือว่าอะไรครับ
กาดนัดครับ
กาดนัด
กาดนัด
พร้อมไปไหมครับ
พร้อมครับ
โอเค แต่ว่าก่อนไปเนี่ย เมื่อกี้อย่างที่เราบอกว่าเราจะไปตลาดนัดจตุจักรกัน ทีเนี้ยเราเลยมี mission มาให้ทำเล็กๆน้อยๆอ่ะ
อ๋อเล็กๆน้อยๆนะครับ
อ่ะเดี๋ยว
เล็กน้อยจริงเปล่าก่อน
ไหนคุณอ่านภารกิจสิครับ เป็นภาษาเหนือ
โจทย์ที่หนึ่งนะครับ
มือนี่
มือนี่
ผมก็พูดได้ไม่ต้องเหนือก็ได้อย่างเงี้ย เอาเร็ว
วันนี้จะพาก๊อฟและปีเตอร์ไปกาดนัดจตุจักรเลยอยากเฮอ challenge เฮอทั้งคู่เดาราคารถไฟฟ้ากันว่าต้องใช้เงินกี่บาทไผใกล้เคียงเพี้ยนว่ะใครใกล้เคียงจำนวนเงินจริงมากที่สุดนะครับคนนั้นชนะส่วนคนที่แพ้จะมีบทลงโทษด้วย
โดยทีมงานจะมีบทลงโทษให้เลือกก่อนแต่จะลงโทษหลังจากถึงตลาดนัดจตุจักรแล้ว
โหเราก็ต้องไปทำตรงนู้นเหรอ
เอออะไรอะ
ที่คนเยอะๆนะ
อ่ะก็คือ
เดาราคา
โทษเนี่ยเราอ่ะจะเล่นกันตอนไปถึงที่ตลาดแล้วนะคะ
อ
แต่ว่าก่อนที่เราจะเดาเนี่ย
ืม
เดี๋ยวเราจะให้เลือกก่อนว่าบทลงโทษนั้นน่ะจะเป็นข้อไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดพร้อมกันที่ตลาด
เฮ้ย
เฮ้ย
ข้อไหนดีครับ
มีหนึ่งกับสองนะครับ พี่ก๊อฟเลือกดิ พี่ก๊อฟเลือกก่อน
ขวาร้ายซ้ายดี
เอาดิ
งั้นเอาขวาแล้วกันครับ
เป็นเบอร์สอง
เปิดยังไม่เปิดใช่ไหมครับยังไม่
ยังไม่เปิด
อ๋อเลือกใบเดียว่
เปิดอา
อ่ะโอเคแล้วเราคิดว่าการไปอะค่ะ ใช้เงินกี่บาท
อืมคิดว่าการไปใช้เงินกี่บาทครับ
พี่ก๊อฟก่อนดีคิดไม่ออก
ผมเหรอ ขอขอเดาว่าสามสิบเจ็ดบาทครับเป็นเลขนำโชคครับ
สามสิบเจ็ดเลยเหรอ
ใช่เป็นเลขนำโชคผมเอง
อืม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  ผมเดาว่ายี่สิบบาท
เออยี่สิบบาท
ใช่คิดว่าน่าจะเป็นค่ากลาง
มีมีเฉลยไหมครับเฉลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเฉลยตอนที่กด
อ๋อไปเสียที่นู่น
อ๋อเดี๋ยวไปเฉลยตอนกดดูเอ้ยนี่คุณไม่คิดจะช่วยผมถือเลยผมแขนชาหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อย ไม่จับเดี๋ยวมาจับผม
เราไปกันเลยดีกว่าครับไปครับ
Let's go let's go let's go
ปีเตอร์มาดิ
เดินเร็วว่ะ
นี่ครับ
นี่เข้ามาใน
นี่นี่
สถานีรถไฟฟ้าบางซื่อแล้วนะครับตอนนี้
นี่ครับนั่นไปรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
ตรงป้าย เอ็ม อาร์ทีเอ
อย่างภาษาอังกฤษนี่คุณได้ไหม
สบายผมอ่ะผม
สีเหลือง
yellow
มะม่วง
mango
มีด
อีโต้
เอ
เอ
อไม่ธรรมดา
อ อย่างภาษาเหนือนี่คุณได้นี่
ไม่ได้ครับไม่เล่น
เฮ้ย
ไม่เล่นไม่เล่น
มะม่วง
yellow
ไม่ใช่
นี่นี่ช่วงภาษาเหนือวันละคำ
เอาคำที่แบบมันต่างจากที่ภาคอื่นเรียกนะครับมะละกอครับคุณลองเดาดู
มะละกอ
ลองเดาดูเขาเรียกว่าอะไร
มะละกอ มะละกอเจ้า
มะละกอเจ้าสวัสดีเจ้าไม่ใช่
ใช่ไหมไม่ใช่หรอเรียกอะไรครับ
เรียกบักเวเต้
บักเกวยเต้
บักเวเต้ฝรั่ง
วันละคำช่วงภาษาเหนือวันละคำ
แถมแถม อีพี
อ๋อได้
พิเศษ อี พี แรก
สองคำก็ได้ฝรั่ง
สองคำฝรั่ง
เพราะว่าเตรียมมาแค่นี้ <laughs> ฝรั่งเรียกว่าอะไรครับ
เรียกบักกล้วยกาครับ
บักก้อยกา
เออ
อ่าได้สองคำแล้วนะครับ
ได้สองคำนะครับ
อย่างมะละกอ
บักกล้วยเต้
ฝรั่ง
บักกล้วยกา
อ่าจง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 
จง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  มาแล้ว
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยนี่
อะไรใครอะครับ
หล่อจัด
เอ้ยนี่มันซีรีส์เรื่องอะไรครับเนี่ย
The Renovation
เออ
นี่สร้างใหม่หัวใจรัก นี่นี่ชื่อดังชื่อดี
ชื่อดังเขาแหละ
The Renovation
The Renovation นี่นะครับ on air ทางนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับรถไฟฟ้าสายสีแดงด้วยนะครับ
วีทีวีนะครับ ถูกต้องครับ
ขอบคุณครับ เดินลงมาที่
รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินั
แล้วนะคร บ
เรากำลังจะไปซื้อตั๋วกันนะครับ
เขาบอกว่า no photo แต่เราแอบถ่าย มาครับเมื่อกี้เราเดาค่าโดยสารกันไปแล้วนะครับ
ครับ
กอบเดาว่า
สามสิบเจ็ด
ส่วนปีเตอร์เดาว่า
ยี่สิบ
เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันครับ ฟ้าบ
มาไป
นี่ครับสายสีน้ำเงินกำแพงเพชร เฮ้ยผมถูก
แหม
สรุปผมชนะนะครับผมมีสิบเจ็ดอยู่ในคำปีเตอร์ไม่ถูกเลยยี่สิบ
แต่ปีเตอร์ใกล้เคียงนะ
ถูกเนี่ยพูดจะโกงอะไรโหคุณไพศาล
ใกล้ยังไง
โกงไปเรื่อยน้องยังโกงโห เขาบอกห้ามพิงประตูนะครับตอนที่อยู่บนรถอ่ะ งั้นประตูเปิดเองจะอันตราย
โอ้ยไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ย ความรู้ใหม่
เย้
และแล้วเราก็มาถึงที่กาดนัดจตุจักรอินดี้แล้วนะครับ
อินดี้จตุจักรมาร์เก็ต
โอเค เมื่อกี้เราให้เลือกบทลงโทษไว้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาเปิดกัน
อ่า
อ่า
ใครรับไปคนนั้นก็ถูกทำโทษไปนะครับ
ไม่เกี่ยวค่ะโอ้โห
เมื่อกี้พี่ก๊อฟทายว่ากี่บาทนะคะ
สิบเจ็ดครับ
ไม่
เมื่อกี้ทายว่าสิบเจ็ดครับ
ย้อนฟุตเลยครับย้อนฟุต
ขอเดาว่าสามสิบเจ็ดบาทครับเป็นเลขนำโชคครับผมทำอะไรลงไปผมจะไม่เห็นได้เลย
เดี๋ยวผมเรียกสติ
เราเราน้องปีเตอร์เดาว่าเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบครับผมเดายี่สิบ
ยี่สิบ
เพราะฉะนั้นคนที่เราใกล้เคียงที่สุดก็คือน้องปีเตอร์
อ้าวไม่เห็นบอกเลยว่าใกล้เคียงอ่ะ
กลับไปอ่านโจทย์อีกรอบ
อุ้ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ทำให้ผม
ไม่แต่ว่าปีเตอร์น่ารักไงปีเตอร์ก็จะถูกทำโทษ
ไม่
เป็นเพื่อน
ไม่ ไม่ทำอะไรทั้งนั้นผมจะเป็นคนถ่ายให้ไม่
ก็จะทำโทษเป็นเพื่อน
โอ้ย
ทาดา
แตนแตนแตน
ผิดด้านครับ นี่ทำท่าน่ารักสามท่าเอ้ยยังไม่ได้เริ่มใช่ไหมครับแต่ว่านี่นี่น่ารักแล้วนะครับเนี่ย
สี ยัง
เออ
เล่นเองเขินเองอะไรวะ
อ้าวก็ได้แล้วนี่ ก็ไม่เห็นต้องทำอะไรเลยครับนี่
อันที่หนึ่งครับหนึ่งสองสาม
ทำท่าน่ารัก เออ
เออแคปภาพนะทุกคนแคปภาพด่วนอันที่สองหนึ่งสอง
ให้สอนนะครับ เออ
อันสุดท้ายอันสุดท้ายหนึ่งสองสาม
อ่าอ่ะครับ
ผ่านไหมผ่านไหม
ทำท่าน่าเกลียดครับทำท่าน่าเกลียดครับ
มา
อ้าวยังไม่ได้เริ่มเลยแป๊บนึงดิแป๊บนึง บอกว่ายังไม่ให้เริ่มทำท่าน่าเกลียดเนี่ย
ไม่ก่อนไม่ต่อยก็ผมไม่ไม่ต่อยก็ผมไม่
หนึ่งสองสาม เออ
เออ
เมื่อกี้น่ารักนะเออ
อุ้ยอย่าพูดนี้ที่คนเยอะอะ
เพราะว่าก่อนหน้าน่าเกลียด
เริ่มหิวกันยัง
อ่ะ หิวยังครับ
เริ่มมานานแล้วครับ
ก่อนจะไปหาอะไรกิน พี่มี challenge ที่สองมาให้
อ่าแสดงที่สองครับ
อืม
challenge ที่สองก็คือเราจะให้ตอบคำถามทั้งหมด
มีอีกเหรอ
ห้า ข้อ จะเป็นภาพจากในซีรีส์ของเรา
อืม
ว่าเป็นซีนไหนในซีรีส์
อืมโหเราจำได้ไหมซีรีส์เราแบบ
ตอนเยอะด้วย
เออ
มียี่สิบแปดล้าน อี พี
โอ้โหแล้วแบบแปดร้อยกว่าซีนอ่ะโอ้โห
งั้นมา
เฮ้ยจำได้ครับอันนี้เป็นซีนหลังจากที่ตัว
เฮ้ย
พัดละพีเนี่ย
ครับ
เมาเมาค้างครับแล้วก็ตื่นมาแบบแฮงแบบ
แหงแหงแหงเออ
เฮ้ยนี่มันที่นี่ที่ไหนเนี่ยเมื่อคืนทำอะไรลงไปอะไรอย่างนี้แล้วผมก็เอากาแฟร้อนๆมาให้เออที่เราตั้งใจชงมาอย่างดี
เอ อ กาแฟดำเข้มๆสักแก้วไหมคุณเออซีนนี้
ใจแล้วถูกไหมครับ
อ่ะ
เอ๊ะแล้วผมได้อะไรครับ
ครับ ของรางวัลก็คือ
ซองขาวซองขาว
เฮ้ยเงินสดมูลค่า
หนึ่งล้าน
หนึ่งร้อยบาท
อ่ะ ภาพที่สอง
ผมครับ
ยัง
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
ผมครับ เป็นภาพตอนที่
สาม สอง
ทำตอนตอนคืน
หนึ่ง หมดเวลาครับทำอะไรกลางคืนคุณ
อะไร ห้องผมมันจะพูดมันจะพูดออกได้ปะ
ภาพทำอะไรกลางคืนผมขอตอบครับผมขอตอบครับ
บาร์เทนเดอร์ครับบาร์เทนเดอร์
เป็นเครื่องดื่มอะไร
อ่ะยอมก็ได้ยอมก็ได้
เป็นเครื่องดื่ม Sex on the Beach
ถูกไหม
นี่เป็นตอนที่กำลังทำกันอยู่นะครับ
อ่านี่
มันเป็นมือผมเองนะครับ
ปีเตอร์ได้หนึ่งร้อยบาท
นี่ได้แล้ว
ต่อไปรูปที่สามหนึ่งสองสาม
ทาดาผมครับ นี่เลยเป็นตอนที่ตัวพัลพี่เนี่ยเมาครับแล้วก็อ้วกใส่เราเราก็ต้องพยุงอุ้มไปส่งที่ห้องแล้วก็เช็ดตัว่ให้นั่นเอง
เออ ใช ใช่แล้ว
อันนี้เป็นซีนที่ถ่ายยาวมากถ้าใครยังไม่ได้ดูไปดูย้อนหลังได้นะครับ
โอ้โห แล้วดูหน้าพี่ก๊อฟดีๆนะครับสังเกตหน้าพี่ก๊อฟดี
ถูกไหม
เหนื่อยมาก
เหนื่อยครับเหนื่อยถูกไหมครับ
เฉลย
นี่หนึ่งร้อยบาท
ต่อไปรูปที่สี่
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เอาแล้ว
อะไรอ่ะ
เอาแล้ว
อ๋อผมรู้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 ผมขอตอบครับก็คือตัวพัลพีเนี่ยมาเคาะประตูห้องครับแล้วตัวอาทิตย์เนี่ยก็เปิดประตูออกมาเออเขาก็จะแบบ
รู้แล้วครับ แล้ว
มาอ่อยไงเขาหาเรื่องมาอ่อยเนี่ยมาเคาะห้องเราตอนกลางค่ำกลางคืนแล้วก็มายืนพิงประตูทำเป็นแบบล้มอันนะ
ทำมาเป็นพูด อ้าว
เออใช่ไหมครับ
เฉลย
นี
นี่
นี่ชุดนอนชุดนอนของอาทิตย์ครับ
่ ชุดนอนชุดนอนครับ
ตอบได้
เอ ออิ่มแล้วครับอิ่มแล้วครับ นี่นี่
รวยแล้วเนี่ยวันเนี้ยวันนี้รวยแล้วนะ
รวยเกิน
อะไร
รอบสุดท้าย พร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
ตอบผมตอบครับเป็นตอนที่คุณอาทิตย์เขาเนี่ยเดินไปเปื่อยอยู่ที่ริมทะเลนะครับ
โอ้ยอ๋อ อ่าเดินเพราะว่าอะไรเศร้าเพราะอะไรครับ
ใช่ไหมเศร้าๆโกรธ
โกรธเพราะว่า
โกรธเพราะว่าคุณเอาเรื่องของผมไปเขียนนิยาย
ใคร ใครทำอะไรผมโกรธครับ
โดยความเข้าใจผิดกันนะครับจริงๆแล้ว
ใครใครทำอะไรผมโกรธครับใครทำอะไรที่ไหนกับใคร
ในเรื่องเป็นความเข้าใจผิดนะครับ ใช่ไหมครับนี่เห็น
เฉลย
โอ้ยอย่างเข้มอย่างโกรธจมูกบานเลย
หน้าอย่างโกรธเลย นี่จะหมด นี่
โอเค
เออนี่กับได้สมุดกับได้สามร้อยบาท
สามผมได้สอง
ก็อันนี้ก็หมดไปแล้วกับ mission ที่สองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเนี่ยเอาเงินเนี่ยไปเดินเที่ยวช้อปปิ้งตลาดได้สบายใจ
เออ อยากกินสตรอเบอรี่โยเกิร์ตอ่ะ
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นปะ
ใช่
ไปกินในซีรีส์
เอ้ย
เอ้ย มันไปกรีดเลยกลางถนนบ้า พยานลิขสิทธิ์
เฮ้ยคุณอยากซื้อถุงเท้าไหมหรอน่ารักมากเลยครับแต่ว่า ภารกิจเราคือ
ของกิน
ของกินครับ
เริ่มเข้าโซนของกินแล้วป่ะครับ
ใช่แล้วอยากกินน้ำผลไม้ปั่น
ยัง เฮ้ยอยากกินนั้นน่ะ มะพร้าวนมสดปั่น
เออเอาดิ
มีป่ะ
อยากกินด้วย จะได้ไม่ต้องใช้งบเรา <laughs> นี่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 ไง
ใช่เหรอมีเหรอ
โคโค่นัท
โอ้มีจริงด้วย
เอามะพร้าวน้ำสดปั่นครับ เขาไม่มีโยเกิร์ตอะอยากกินมีโยเกิร์ตไหมครับไม่มีโยเกิร์ตใช่ไหม อ๋อ ไม่เป็นไรค่อยแย่งปีเตอร์กิน
กะไม่ซื้อเลยดิตังก็เยอะกว่าแหม เพื่อพี่ผมให้ได้หมด
เออแก้วเดียวครับ
แก้วเดียวค่ะ
ชิมเร็วชิมเร็ว เป็นไงครับ ร่อยไหม
ร้อย
ร่อยแรง
ร้อย
ขอชิมด้วย
เป็นไง ร้อย เติมความหวานเข้าเส้นเลือด
อร่อยมาก
อร่อยเพราะว่าน้ำเหรอครับ
เออเพราะว่ามีคนป้อนครับ <laughs> อะไรอ่ะส่งมาเข้าตัวเองอ่ะ ขอบคุณครับ ชิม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 ก่อนครับ อร่อยไหมครับอุ๊ยอะไรอ่ะ
Mission ที่สาม
ให้พี่ก๊อฟและปีเตอร์หาซื้อของอะไรก็ได้ให้กันและกันในงบห้าร้อยบาทภายในเวลาสามสิบนาที
ยกเว้นของกิน
ยกเว้นของกินถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
โอ้ยเริ่มแล้วไปครับแล้วไม่เคยเดินนะแล้วก็ปล่อยเดินคนเดียวนะแล้วหลงด้วย
ไป
ก๊อฟต้องเดินรอไหมอ่ะหรือก๊อฟเดินได้เลย
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเดินได้เลยเดินได้เลย
อากาศร้อนๆแบบนี้ <laughs> นี่นะครับของไทยแต่ถ้าคุณอยากจะได้อะไรที่สดชื่น
ใครยินรอ
<laughs> tie-in สินค้า นี้ special เฉพาะคนที่เป็นแฟนคลับ The Renovation เท่านั้นครับจะได้แบบนี้
พี่กอฟอยากซื้ออะไรให้น้องปีเตอร์คิดว่า
ยังไม่ได้คิดเลยเดี๋ยวขอดูของก่อนครับ
อ่าโอเค
แต่เมื่อกี้ได้ยินน้องบอกว่าอยากได้กางเกงช้าง
อ่า
ดูสร้อยได้ป่ะครับ
โอเคได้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 สร้อยน่ารักเนาะ
ใช่เห็นปีเตอร์ชอบใส่
โอ้ยแอบดูนี่แอบดูที่เขาส่องแอบ ทำเป็นเฉียดเฉียดแบบไม่เห็นเหมือนกัน
เขาซื้ออะไรให้คุณน่ะคุณ
เขาอาจจะอยากได้เองเราจะได้ซื้อให้เขา
เอ๊ะมีใครอยู่ข้างๆเราอ่ะพี่กอฟ
ถูกไหม อุ้ย
โอ้ย
อ้าว
ไม่อยากได้เหรอครับเนี่ย
กำลังพูดว่าปีเตอร์ชอบใส่สร้อยแบบนี้ เออ
ผมชอบเหรอ
เราไม่รู้เห็นใส่บ่อย
สไตลิสต์ชอบ
อ๋ออ่ะงั้นไม่ซื้อละ
อุ้ย ไปแล้ว
บ๊ายบาย
โอ้ยสีฟ้าก็สวยอยู่นะเมื่อกี้
แต่เขาเห็นแล้วเราก็ไม่ซื้อแล้วเพราะมันไม่เซอร์ไพรส์
อ่า
นี่เดี๋ยวดูนะครับพี่ก๊อฟน่าจะต้องซื้อกางเกงช้างให้ผมสักตัวเลย คือ feel นี้ผมบอกว่า อยากได้กางเกงช้างที่มันขาตัด ขาตัดแบบไม่ใช่ขาจ้ำดูว่าเขาจะซื้อให้เปล่า
เฮ้ยอันนี้ไปเลย นี่น่ารัก
อุ้ยเป็นหมูเด้งด้วยนะ
เออ
น่ารักนะ
นี่ผ้าผ้าดีด้วยครับ
อยากซื้อใส่เองเลย
เออเย็นน่ะปีเตอร์ชอบสีม่วงเอานี้แหละครับสีชมพูใกล้เคียงม่วงเท่าไหร่ครับ ได้ครับ
ไปกันต่อ เนี่ยจริงๆเมื่อกี้คิดว่าจะซื้อกระเป๋าใช่ปะแล้วก็ซื้อแบบตุ๊กตาแมลงสาบใส่ไว้ข้างใน แล้วเขาก็กลัวแมลงสาบ แต่ว่าไม่เอาเดี๋ยวโดนโกง <laughs> ไม่เอาให้เข้าใจเรานะครับ
อืม อร่อย good delicious no I'm Thai <laughs> Where are you from? เขาเมียนมา มิงกะลาบา
สวัสดีค่ะ
ซาเกาเลซาเกาเล
ทำไมพี่กอบพูดพม่าได้นิดนึงรู้รู้คำศัพท์
มีแม่บ้านเป็นพม่าครับ
อ๋อ
ใช่
แล้วปกติพูดพูดภาษาอะไรกับแม่บ้านนะคะก็ภาษาไทยทั่วไปเลย
พูดไทยครับ แต่ว่าให้เขาสอนนิดหน่อย
อ่าเมื่อกี้ภาษาพม่าอร่อยพูดว่าอะไรนะคะ
ใช่ ถ้าอร่อยไหมพูดว่าซาเกาล่ะ
สเกาล่ะ
ใช่ ถ้าอร่อยก็ซาเกาเล
สเกาเลย
ถ้าไม่อร่อยก็อัสซามะเกา
อัสมาเกา
ใช่
ตอนนี้อะครับ ในหัวตอนนี้ใช่ป่ะ ขาวโพลนไปหมดเลยตอนนี้
อ่ะ เราเหลือเวลาอีกสิบห้านาทีแล้วนะพี่กอฟ
เริ่มยากแล้ว
เริ่มยากแล้ว
หมวกดีไหมปีเตอร์ชอบใส่หมวก
จะสีม่วงอีกไหม หรือยังไงดี
อืมสีม่วงอีกเหรอหมวกม่วงทั้งหมดเลยดีป่ะ
ม่วงหมดเลยครบธีม
อันนี้เลยเหรอ
โอ้
นี
นี่
น่ารัก่ไหม
น่ารักอยู่นะเดี๋ยวเราดูกระจกสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
น่ารัก
เลิศอยู่นะ
อันนี้เท่าไหร่เหรอครับ สองแปดหรอ เอาอันนี้ใบหนึ่งครับ มีใบใหม่ไหมครับ ครับผม
เพราะว่าใบเก่าอุ๋ย
มีขนลุยมานิดนึง
โอเค
ใส่ใจครับ ใส่ใจน้องครับ
เก็บทุกรายละเอียด
เหลือสี่สิบบาท
หรือเราแบบอยากซื้อของที่แบบเราอยากได้แล้วให้เขาก็ได้นะเขาจะได้เก็บไว้เป็นความประทับใจ
ไม่ดีเราอยากได้ให้เขาทำไม <laughs> ใช้ดี
หรือผ้าพันคอจะถูกลงไหม สีนี้ไปเลย ดีไหมครับ เข้าชุดเลย
เข้าชุดมี
เท่าไหร่นะครับสามห้า ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเฮงๆครับ เฮ้ยเขาลดให้ด้วยครับ เหลือสิบบาท เหลืออีกสิบบาทซื้ออะไรดี ทุกคนครับช่วยด้วยครับ จะดูจากสิบบาทซื้ออะไรได้บ้างครับ
อุ้ย ขอน่ารักจัง ว่าพี่ก๊อฟน่าจะชอบ อันนี้หนึ่งใบ
ที่นี่มีแต่ของแบบ น่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยครับ ราคาไม่แรงด้วย
บ็อกเซอร์แปดสิบเก้าบาท
เออบ็อกเซอร์ก็ยังซื้อไม่ได้เลยครับสำหรับงบนี้
<laughs> นี่ตัวเท่าไหร่นะครับ
ไหนคะร้อยหนึ่งค่ะ
กางเกง ได้เลยครับเอาสองตัวนี้ครับ
เฮ้ยอันนี้ยี่สิบถึงคู่ยี่สิบเราใช้เกินสิบบาทเพื่อปีเตอร์ครับ เดี๋ยวเราหาอะไรน่ารักก่อน
ตัวเท่าไหร่ครับ พอดี นี่ชิบ้าชิบ้าหนึ่งตัว
นี่ถุงเท้าลายนุ้งหมาสีม่วงนะครับ น่ารักมาก
เป็นตัวแทนของหมา
ของหมาก๊อฟเองวันนั้นวันก่อนปีเตอร์ไปเล่นนะครับ มีสามตัว Lucky Furby Happy ครับ แล้วเอาไปให้ปีปี้ครับ ปีเตอร์ปีเตอร์
ไม่เอาอันนี้ คำออนเอานี้ <laughs> สองตัวนี้ครับ
รวมดิเท่าไหร่ละ
มาครับในที่สุด ห้าร้อยพอดีเป๊ะนะครับ
เดี๋ยวเขาเดินมาหาเราตรงนี้ดีกว่า
อ๋อ ได้ งั้นเรายืนรอ
ได้เลย
คนเรารอปีเตอร์นานมาก ปรับฟาวได้ไหมครับเนี่ย
คุณดูอะไรครับเนี่ย
โอ้โหช้ามากรอนานมาก
เสร็จนานนะครับแต่ว่าคนบอกเวลาผมหายไปไหนไม่รู้ ทีมงานผมหายไปไหนไม่รู้ผมหันกลับมาแล้วเขาก็หายไปเลย
ขี้โม้
ไม่ใช่ความผิดผม
ขี้โม้ผมอยากรู้แล้วว่าคุณซื้ออะไรมาให้ผม
ครับ แท้แด
เฮ้ยกระเป๋าเลยเหรอ
นี่ครับ
เฮ้ยน่ารักนะ
ชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่หนึ่งคอ
นี่ชิ้นแรกครับ ผ้าพันคอน่ารักปะ
เฮ้ยน่ารักมาก
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
ไม่ใช่ว่าจะโต๊ะเหรอ
ผ้าเช็ดโต๊ะอะไรเหรอ
ไม่ใช่
คุณลูกค้าปัดเปื้อนครับเนี่ย นี่ไง
อ๋อ
เออ
แล้วคุณเลือกสีส้มมา
เออนี่ไง เอ้ยได้เลยชิ้นต่อไปครับ
ต่อไปครับมันจะเป็นชิ้นซ้ำๆกันเลย
อ้าว
ซื้อนี้มาให้คุณ
เอ้ย
เอ้ย ใช่
เอ้ย
ช้าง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 
คุณจะซื้อแต่ช้างให้ผมเลือก
นี่ ใช่อันนี้ขายาว
อ๋อ
ส่วนนี้ขาสั้น เผื่อพี่ก๊อฟจะไปเลือกใส่เอาไง
เอ้ยน่ารัก
คุณชอบสีเขียวแต่ว่า
ดีเลยคือผมไม่เคยมีกางเกงช้างเลยซึ่งผมเนี่ยก็มี
เฮ้ย
นี่เลย
ของจริง
เฮ้ยน่ารักปะ
น่ารักมาก
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
เอ้ยขอบคุณครับน่ารักเชียร์
เออนี่
นี่พี่กอฟเขาตั้งใจมากเลยนะ
สีเทาหรือเปล่าคือทั้งหมดแต่ที่เดินมากางเกงช้างอ่ะมีร้านนี้ร้านเดียวที่เป็นลายหมูเด้ง
นี่หรอ
ใช่เพราะว่าคุณมีกางเกงช้างขายาวแล้วผมก็เลยไปหาลายหมูเด้งมา
ต่อไปต่อไปนี่
เอ้ยอะไรอ่ะ
เสื้อแขนกุด
เฮ้ยน้องหมา
นี่ ไว้พี่ก๊อฟใส่ออกกำลังกายนะครับ
น่ารัก
นี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเลี้ยงทั้งหมาเลี้ยงทั้งแมวนะครับก็เลย
เออผมก็เลี้ยงทั้งหมาทั้งแมวเหมือนกันครับ
บ้านพี่ก๊อฟแมวยังเยอะ ก็เลยแบบซื้อมาให้สองตัวคู่กัน
เออ่เฮ้ยขอบคุณครับ
นี สองตัวไว้ใส่ออกกำลังกาย
ซึ่งผมอ่ะก็มี นี่ครับนี่
อุ้ย
ถุงเท้าน้องหมาครับ เพราะว่าบ้านผมเลี้ยงหมาเหมือนกันสามตัว
นี่
เฮ้ยเอ้าถุงเท้าคู่เหรอ
ผมก็ซื้อเหมือนกัน
รู้ใจกันสุดๆอ่ะ
แล้วสีเดียวกันเลย
เออซื้อมาเหมือนกัน
อ่ะแลกแลกกันแลกกัน
โอ้โห
เฮ้ยน่ารักเต็มคอบ่าไหลไปหมดแล้วหมดยังผมยังไม่หมดคุณเจอชิ้นสุดท้ายผมก่อน เออและนี่ครับ น่ารักเปล่า
ผมไปใส่ตอนไหนวะ
นี่ ก็ว่าเขาจะกลับเชียงรายอาทิตย์หน้าแล้วมันน่าจะหนาวมากตอนนี้หิมงหิมะ
ไม่มี
จะเป็นวงเป็นหวัดเป็นโคงเป็นไข้ได้ครับ น่ารักปะ เออ หมวกกระตุย
เฮ้ย
นี่ เอาอะไรมาไม่เข้าอ่ะ
เป็นไงคะ
ผ้าดีมาก
พอได้รับของแล้วปีเตอร์จากพี่กอฟรู้สึกยังไงบ้าง
เด้งเลย เออ
เออ เป็นยังไป
เออน่ารัก
ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์เลือกซื้อมาให้ผม เลือกแบบดีมาก
อะไรมันไม่ดีครับทุกคน
แล้วพี่ก๊อฟเห็นของที่น้องซื้อมาให้รู้สึกยังไงบ้าง
เฮ้ยมันน่ารักมากเลยแบบอยากใส่อยากใส่เลยครับ
กางเกง
เอากางเกงเหรอเอาเหรอโธ่
โอเคค่ะ เมื่อกี้อยากรู้เหมือนกันว่าไปซื้อของเนี่ยใช้เวลา สามสิบ นาที เราใช้งบไปกันคนละกี่บาทบ้าง
ของผมใช้ไปทั้งหมดห้าร้อยสิบบาท
ไม่ใช่เกินด้วยเหรอ
เกินไม่ก็ผมงบผมเหลือไงผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็เลยซื้อของให้
ได้เหรอแต่ว่าผิดกติกาน่ะ
จะซื้อไม่ถึงก็ได้ไงแต่ว่าอยากให้
ทำมาเป็นพูดดีแหม
อยากให้
แล้วถ้าคนอื่นทำนะแบบเฮ้ยไม่ได้
แล้วของตัวเองอะของตัวเองใช้ไปเท่าไหร่
ผมใช้ไปห้าร้อยบาทพอดีเป๊ะ
เฮ้ยเก่งอะ
คนที่ทำผิดกฎเขาต้องโดนลงโทษนะครับ
โอเคอะไรนะคุณจะทำโทษเหรอ
ใช่ครับ
ก็สำหรับรายการนะครับวันนี้ จี พี เอส ก็จบลงแต่สำหรับ จี พี เอส นะครับก็จบลงแต่เพียงวันนี้นะครับ
พี่ก๊อฟกันนะครับ
สำหรับ จี พี เอส ก็จบ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ที่ตลาดนัดอินดี้จตุจักร
ใช่แล้วนะครับ
สนุกมากมีของขายเต็มเลยของกินก็เยอะมากคุณได้กินอะไรบ้างครับ
เสื้อผ้ากินน้ำมะพร้าวนะครับอย่างเดียว เพราะว่าหาสิ่งที่อยากกินไม่เจอนะครับ
ของผมได้ทั้งเสาวรสและปลาหมึก
อยากกินไข่ปลาหมึกแต่หาไม่เจอวนรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวจบรายการเดี๋ยวพาไปนะสำหรับอันนี้ก็เป็น Special EP แต่ถ้าใครอยากดู อี พี แรกนะครับก็ติดตามได้ที่ช่อง
Mojo Muse Management ได้เลยครับผม
ครับผมก็กด subscribe
กดไลค์
แล้วก็กดแชร์นะครับ
ก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับผม
ครับถ้าอยากให้ อี พี ต่อๆไปเรามาทำอะไรเราพาไปเที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ
ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้รู้ว่าเอ้ยเรามาเมื่อไหร่เรามาหรือยังนะครับผม
แล้วเดี๋ยว อี พี ต่อๆไปอาจจะพาเพื่อนมาเพิ่ม
จริง
อาจจะได้เพิ่มความสนุกยิ่งๆขึ้นไปอีก
จะในไทยหรือว่าจะต่างประเทศก็ได้นะครับพร้อมนะครับ
พร้อมนะครับไว้เจอกันครับ
บ๊ายบาย